สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือ นิทานสระชวนคิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1 นิทานเรื่อง หญิงชราตามืดมัว หญิงชราคนหนึ่ง ตามืดมัวลง มองอะไรไม่เห็น จึงให้คนเชิญหมอมารักษาตาให้ หมอที่มารักษาตา เห็นหญิงชรามีทรัพย์สินมากมาย จึงหยิบติดมือกลับไปทุกครั้งที่มารักษา โดยในระยะแรก หมอให้ยาที่ไม่ถูกกับโรคของหญิงชรา เพื่อจะได้ขนสมบัติไป เมื่อหมอขนสมบัติของหญิงชราไปจนหมดบ้าน จึงนำยาที่ดีมารักษา จนหญิงชราหาย และขอรับค่ารักษาจากหญิงชรา หญิงชราไม่ให้ หมอจึงฟ้องศาล เมื่อศาลถามหญิงชราว่า ทำไมจึงไม่จ่ายค่ารักษาตาให้หมอ หญิงชราให้เหตุผลว่า ก่อนที่ตาจะมืดมัว หญิงชรามีทรัพย์สมบัติอยู่เต็มบ้าน เมื่อตามืดมัว ก็มองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้าน ขณะนี้หมอบอกว่ารักษาตาให้ดีแล้ว แต่หญิงชราก็ยังมองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านเลย ดังนั้นหมอจะบอกว่ารักษาหายแล้วได้อย่างไร เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ